Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว เอ้ยหมดพลังเสียง <laughs> แล้วขอโทษทีนะครับเนื่องจากผมไม่ค่อยสบายนะครับยังไม่หายดีเลย <laughs> เป็นมาหลายวันแล้วเนี่ยสี่ห้าวันแล้วนะเป็นหวัดนะครับอืมก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพไงเรื่องของเรื่องนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> มันก็คงบ่อยอะนะเดี๋ยว <laughs> เอามาดูดิว่าไข่ฟักแล้วคือตัวอะไรโอ้ <laughs> วิอลังการไปละ โซโนราซอรัสนะครับ โอ้ <laughs> โหตัวยังบิ๊กเบิ้มเลยทีเดียว <laughs> ตัวมึงใหญ่มากโซโนรา ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนี่ยผมจะเอามันไว้ตรงนี้ก็แล้วกันยังไงมันก็เด่น <laughs> ยังไงพี่เบิ้มนายก็เด่นจัดๆเลยนะเนี่ยเอาเอากังหันบังไว้หน่อยแล้วกัน <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่ยิงแยง สูงสามสิบแปดเมตร <laughs> น่าจะฝ่านะดูท่าแล้วนะครับอืมโอ้โหดูตัวอ่ะดูมันทำดิมันทำมันทำมันทำแบบยังไงอะ <laughs> เหมือนจะน่ารักอะแต่ว่าโอ้โหน่ารักไม่ไหวอะตัวใหญ่เหลือเกิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมดูแลกของก่อนนะครับอืม อันนี้ผมก็เข้ามาก่อนที่จะระเบิดศึกลีกนะครับเรื่องของเรื่องนะครับ อ่าผมจะเทรดอันนี้อันหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ก็เทรดไปงั้นแหละ <laughs> ดีฝ่าไม่ไม่ได้เทรดอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยว ชึบ ขอแลกก่อนขอแลกของแล้วหน่อย ของใครอะของอีโคนะครับอืม <laughs> ขอฉันแลก skill หน่อยเพราะฉันจะใช้ skill ในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะว่ายังเหลือแพ็คที่ต้องตีอยู่นะครับนั่นก็คือ <laughs> เวโรซีแรปเตอร์ gen สองนะครับอืมดังนั้นขอมาเก็บ skill กับ อ่า อ่า raptor ทั้งหลายก่อน <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่ได้ได้ระดับ rare วะ <laughs> ไปได้ common ได้นะครับอ่ะก่อนที่ศึกลีกจะระเบิดขึ้นนะครับอีกสองชั่วโมงกับห้าสิบห้านาทีนะครับผมจะไปตีเอาแพ็คนี้ก่อนนะครับ <laughs> เอออยู่นี้มันซุ่ม skill ด้วยไม่ให้เราเห็น skill นะครับอืมบ้าบอชิบหายเลย <laughs> ต้องเรียกว่าบ้าบอชิบหายเลยนะครับผมจะเอาเป็น ไม่ได้อ่อนข้อให้ไม่ได้นะเพราะไม่รู้ skill มันใช้ skill อะไรนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา กินเนื้อ กินเนื้อใส่โหดใส่ดุของเรานะครับเราก็ต้องเอาเป็นตัวทีเล็กไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา นกนี่มันต้องแบบว่า เด็ดขาดมิชลินไปเลย <laughs> ถ้าไม่เด็ดขาดมิชลินนี่ตรงไหน สู้ยากว่ะเอาตัวนี้ไปนะครับอ่าแล้วผมก็จะเอา skill อยากชนะเร็วๆไหม <laughs> ถามตรงๆว่าอยากชนะเร็วๆไหมถ้าอยากชนะเร็วๆมันก็มีวิธีอยู่นะครับเพราะ skill โกงมันมีเยอะแยะนะครับ อืมเดี๋ยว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  <laughs> ให้ฉันคิดก่อนนะครับ เฮ้ยถ้าเกิดมันมีขโมยการ์ดจะทำยังไงดีอะ <laughs> เออถ้ามันมีขโมยการ์ดจะทำยังไงดีอะ ไม่มั่นใจเลยนะเนี่ย <laughs> จะเอา skill ขี้โกงไปใช้เลยนะเรื่องของเรื่องกะว่าอย่างนั้นนะไม่เอาดีกว่าเอาธรรมดาดีกว่านะครับเอาเป็น skill เพิ่ม damage อ่าลดเลือด อ่าลด damage ลดแม่งให้หมด <laughs> อ่ะไปลุยสี่แสนนะครับลุย เอ้า มันไม่มี skill เลยอะแสดงว่ามันไม่ซ้อน skill อะแจ๋ว โอ้รู้เงี้ยตัวไม่ต้องแข่งมากมาก็ได้ เปิด ดูถูกกันชัดๆตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ด้วยความโมโหนะครับเล่าให้กูเอาตัวแข็งๆมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าปากกระเป๋า <laughs> ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับอืม สี่ร้อยฉันไม่กลัวนายเลยเบสตัว ชึบอืมไอ้บ้าปากกระเป้ามันป้องกันหนึ่งแน่ๆนะผมจะเก็บไว้หนึ่ง <laughs> มาเลย <laughs> โจมตีสามฉันก็ไม่ตายมันไม่ป้องกันว่ะมันเก็บไว้อย่างเดียวเลยวะ <laughs> อ่ามันเหลือสองนะครับอืมมันเหลือสองนี่ต้องกัดมันให้ตายเลยดีไหม <laughs> อ่ามันเหลือสองนี่ เออเออลดเลือดไปอีกโอ้โหหมดหมดเรียกว่าหมดเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมันเหลือสองโจมไม่หมด ไม่ต้องไว้ตายซะกัดมัน งับ ดุเด็ดเผ็ดมัน <laughs> มาเลย กองโกสุสุคัตนะครับหรือพี่ก๊อกน้ำของเรานี่เอง <laughs> กองโกซอรัสสุคัตดิโจมตีสามนะครับอึ๊บทีเล็กผมไปละ <laughs> รู้อย่างนี้กูก็นึกว่ามึงซุก skill เอาไว้ซุก skill เอาไว้ที่ไหนได้มึงไม่ซุก skill กันเลย มึงแกล้งกูชัดๆเนี่ย ตายซะอย่าอยู่เลยเอ้ยหนุ่มลืมไปมันเหลือหนึ่งชิบหายแล้ว ผมตายแน่ ลืมไปเลยนะเนี่ยตายแล้วตายแล้วอ่ะเหลือสามไม่เท่าไหร่เว้ยมันต้องกัดผมยันสามนะครับอืม โจมตีหนึ่งยังอยู่นะครับโอเค <laughs> มันก็เหลือสองนะครับเห็นแล้ว ฉันเห็นนายแล้ว นายไม่รอดแน่ทีนี้ หนึ่งสองสามปิดเกม <laughs> ตายซะทีนี้ งับ ยังเหลือไว้ให้ตัวหลักอีกหนึ่งนะครับ มาเลย <laughs> มีห้าเว้ยโอเค ก็กะมันต้องล้มเรายันห้าเลยนะ โจมตีห้าโอเค ไอ้กองโก ตาย <laughs> โหแล้วก็ตัวแข่งเกินไปมานะครับ บ้าบอจริงๆเลยเออทำไมนายทำกับฉันอย่างงี้ตายซะเถอะจัดการมัน ไดโมโพดอน เรียบร้อยชนะไปแล้ววู้ฮู้ ว่าว่าเลยต้องเรียกว่าว่าแล้วเหลืออีกต้องสี่ยกปะโถเอ้ย skill มันก็ไม่มี <laughs> ไปกลัวมันได้เอานี่มาตัวหนึ่งนะอืม กัดเจ็บๆไปเลยดีฟ้า <laughs> ด้วยความโมโหกัดเจ็บๆไปเลยดีฟ้านะครับแล้วก็เอา นกใช่ไหมนกก็ต้องเอากินพืชที่มันโอ้โหตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะ ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ แล้วก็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 อะไรดี น้ำก็ต้องเอาเป็น แปดร้อยเลยเหรอ โอ้ยเวลหนึ่งร้อยสิบแปด บ้าอะไรก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยเถอะโอ้โหตายแล้วเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ มันไม่มี skill ใช่ไหมก็แกล้งมันเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นเพิ่ม damage อืมแล้วก็ ลด damage ฝั่งมัน แล้วก็ ไม่เอาดีกว่าเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ <laughs> ตายให้หมด <laughs> ตายให้หมดนะครับแล้วก็แล้วก็ลดลดเลือดลดเลือดลดเลือด อืม อ่าลดเลือดโอเค <laughs> ทีนี้ละมึงไม่รอดแน่ <laughs> ตายกันให้หมดแล้วนะ เอาเซ <laughs> อืมเพิ่ม damage โอเค <laughs> เก็บ stack ไว้หนึ่งเอาป้องกันก็ดีไม่ใช่เก็บ stack ไว้หนึ่งมาเลยกันตัวนั้นมาแยบนะครับมันต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆนะครับ เปลี่ยนมาจริงๆด้วย <laughs> เอาเซ โอ้โหตัวสีฟันออกตัวฟันออกตัว เรียกว่าฟันออกตัวนะครับแล้วก็ทำยังไงต่อวะ อ่า นี่ป้องกันเราก็ไม่อยู่นะเนี่ยถ้ามันเก็บไว้หนึ่งนะครับผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ โอเคเฮ้ยลุงนี้เปลี่ยนตัวมาก็ดีอะ เฮ้ยเปลี่ยนตัวมามันก็ลดเหลือสี่ร้อย โจมตีสามนะผมไปแล้วนะครับ ป๊าบเรียบร้อยแต่มันก็ไม่เหลือแล้วนะครับอืม <laughs> เอา damage เราลดว่ะ ชิบหายแล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวไปก่อนนะเปลี่ยนตัวชึบ โอเค <laughs> ลดเลือดมัน โอเค เลือดมันก็น้อยลงแล้วก็เก็บ stack ไว้ให้หมดเลย <laughs> ทีนี้ล่ะพวกมึงตายให้หมด <laughs> อย่าอยู่เลยเปลี่ยนตัวนะครับ เอาแล้วเอาแล้วมาวัดกันนะครับ <laughs> เอาแล้ว ก็ทำอย่างนี้ <laughs> ทำอย่างนี้นะครับ โอเค ไม่นะลดเลือดมันไปก่อน <laughs> ยังไงเราต้องชนะหมดอะ <laughs> ฉันไม่กลัวนายเลยจะบอกให้ เอาเซ จะทำยังไงตายผมเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เหลือมันไม่เหลือ stack แล้วมันไม่เหลือ stack แล้วตาย <laughs> เตรียมตัวตายอย่าอยู่เอ้ยผมลืมไปเลยอะผมเก็บไว้ทำไมเนี่ย ชิบหายแล้วเอาป้องกันสี่ไปก่อน <laughs> ป้องกันสี่ไปก่อนลืมเนี่ยผมต้องโจมตีแปดนะเนี่ยตายแล้ว <laughs> ตายแล้วมันเปลี่ยนตัวนะครับเหลือสาม แล้ว damage เราจะถึงไหมเนี่ย หายแล้ว โอ้ยมันต้องป้องกันสามแน่ๆ เอ้ยตายแล้ว เอาเสร็จเราสิอย่างเงี้ยตายอย่าอยู่เลย บึ๊บ เอื้อพันสี่ ไม่ตายอีก เอ้ยไม่ตายโอ้โหไม่ตายเลยสักตัวชิบหายแล้ว เพราะว่าเราโดนเปลี่ยนตัวไงตายแล้วกูตายแน่ <laughs> โอเค งับงับงับเอื้อล้มไปเลยโหเอ้ย <laughs> พลาดไปตรงจังหวะนั้นมาโถเอ้ยไม่งั้นตายห่าหมดเลยนะครับอืม เล่นอะไรของกูเนี่ย <laughs> อ่ะมาเอาใหม่ดีฟ่านะครับอืม ก็จะเอา ตัวไหนไปดีวะเนี่ย <laughs> อ่าผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เอา โอ้โหเล่นยากเลยทีนี้ <laughs> พูดเลยว่าเล่นยากเลยทีนี้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา น้ำนี่คูลาจังช่วยพ่อด้วย คูลาจังช่วยพ่อด้วยนะครับแล้วก็เอา เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมคิดก่อนนะครับผมจะเอาเป็นบัตรอ่าอันนี้นะครับสสปินแล้วก็เอา ใจเย็นแล้วกันเดี๋ยวผมคิดก่อนเอาบัตรแล้วก็เอานี่นะครับมาทีนี้ละมึง <laughs> ตายแน่ อย่าอยู่เลย มา <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจตายอุ้ยน่าจะเอาบัตรตัวแรกว่ะผมก็ลืมไปเลยนะเนี่ยอืมผมก็จะป้องกันหนึ่งก่อน มา มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะ มาเลยแกไม่มี skill ฉันไม่กลัวหรอกมีหนึ่งนะครับ <laughs> เรายังรับ damage ได้ทีหนึ่งนะครับ <laughs> ฉันป้องกันสอง <laughs> เอาเซนายมีสามแต่ฉันรับ damage ได้ทีหนึ่งฉันไม่กลัวหรอกทีนี้ ฉันต้องชนะอย่างแน่นอนตะกี้มันพลาดไป ย่ามใจไปก็เลยพลาดนะครับเอาอย่างนี้ เอาป้องกันหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็มีห้าแล้วไงดังนั้นเราถอดตัวออกมาก็ดีแล้วนะครับอืม <laughs> ตายผม งับงับ งับตายโอ้โหเอ้ย มา <laughs> ทีนี้แหละกินพืชของฉัน อันนะ หนีเจ็บเจ็บสิ <laughs> ดูงี้ใส่ตัวกินพืชก็ดีอ่ะ <laughs> อ่า skill บัตรโดยก่อนนะครับอืม เจ็บซะ ไม่นะจะได้จำ นั่นไงเห็นไหม skill บัตรทำงานนะครับจะได้จำ <laughs> เอาเซ่ลบให้หมด เลือดทุกตัว <laughs> เอาเซ่เป็นไงล่ะ <laughs> ต้องขี้โกงกันหน่อยแล้ว โจมตีสามผมไปแล้วนะครับ ตาม <laughs> แต่ทีเนี้ยไม่พลาดแน่ เตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลย ด้วยคุราจังของผม <laughs> เอาแล้วทำงาน ตายซะ อย่าอยู่เลยดีๆป้องกันหนึ่งอีกแล้ว กันก็ให้ป้องกันหนึ่งใช่ไหมสี่พันหกทีนี้ตายหมดแน่ ไม่เหลือรอด ออกมาก็ตาย ตายซะเถอะหนีเรียบร้อย ออกมาอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ไม่เอือเป็นไงแล้ว ต้องให้เอาจริง <laughs> โอเค แหม่น่าเสียดายยกแรก <laughs> บ้าชิบหายเลย <laughs> มาเอาใหม่นะครับอืมเรามาปั้นกันใหม่นะครับ เฮ้ยตัวนี้ไม่เท่าไรหรอกเอาเพลาโรดอนไปนะครับอืมเฮ้ยเพลาโรดอนไม่เอาไม่เอาเลย ไม่ได้เรื่องนะครับเอาตัวนี้ไป <laughs> ต้องกัดให้ตายแล้วด้วยความโมโหของเรานะครับแล้วก็เอาตัวนี้ กินพืชนี่มันต้องเล่น ทีเร็กโอเคแล้วก็เอาเป็นอันนี้ อันนี้ <laughs> เอาซิเอาซิมาเลย ตะโกนเพิ่ม damage กันนะครับ <laughs> เอาซิ ตะโกนจ่าฝูงเนี่ยเพิ่ม damage ตะโกนเพิ่ม damage อีก เอาซิเอาเพิ่ม damage อีก <laughs> เพิ่มลำไปนะครับเอาซิ <laughs> ไม่ได้ขี้โกงนะขอบอก <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยโอเค เป็นไงล่ะ ความเก่งของฉัน <laughs> เอาซิโห skill ผมมีเยอะมากเลยนะครับอืมเลือกใช้ได้แบบ สบายสบาย <laughs> ถ้ามันไม่มี skill อย่างเงี้ยผมยิ่งเล่นง่ายเลยนะครับอืม <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองเรียบร้อย <laughs> ตายซะไอ้ทีเล็กนี่นะทีเล็กมีกระดองอย่าอยู่เลยโลแนกนะครับ อืมตัวนี้อยากได้จัดจัดสีสวยสวยมาก โจมตีสองนะครับเหลือไว้หนึ่งอีก <laughs> แต่นายคิดว่าจะหนีกรงเล็บของทีเล็กฉันไปได้เหรอไม่มีทางตายซะ โจมตีสาม เงียบเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าวู้ฮู้ชนะโอเค victory ฮ่าฮ่า อ่าไม่ได้ขี้โกงนะแต่ skill เรามันเยอะไง <laughs> โอเค จงส่ง gen สองไหมฉันโอ้ยใช้แต่น้ำ อย่างนี้ก็งานสะดวกเลยดิ <laughs> สบายบือ ถ้าใช้แต่น้ำใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวนี้ไป เดี๋ยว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 นี่ อืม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 พอไหวแล้วแหละแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาพืชไปตัวหนึ่งแล้วก็เอา เอา skill อะไรดีอะ <laughs> อ่ะเรามาคิดกันนะครับว่าผมจะใช้ skill อะไรดี <laughs> ตะกี้ก็โอ้โหไม่ได้ขี้โกงนะก็พูดตรงๆ <laughs> ก็ คนมันถนัดอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเฮ้ยเราเพิ่มเลือดให้หมดเลยดีกว่าไหมไม่เอาดีกว่า อืมลดเลือดแล้วไปเพิ่ม damage ตัวเองเหรอ ดีไหมลดเลือดไปเพิ่ม damage ตัวเองดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่า เพิ่มเลือดให้หมดเลย <laughs> มาผมเพิ่มเลือดให้หมดเลยตะกี้ผมเพิ่ม damage นะครับนี่คือผมเพิ่มเลือดยกแก๊งนะครับมา <laughs> มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเลยเพิ่มเลือดเข้ามาจ่าฝูงตะโกนนะครับอีกสองตัวเพิ่มเลือดอ่ะจ่าฝูงตะโกนอีก อีกสองตัวเพิ่มเลือดเอาซิเพิ่มตัวละพันน่ะ <laughs> จะทำยังไงแล้วเป็นไงแล้วเพิ่มตัวละพัน <laughs> อย่างกับใส่เกาะพันเลยทีเดียวโจมตี <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยโจมตีอย่างเดียวโอเค เอาซิเหลือสามร้อยทีเล็กเหงาเลยอะต้องเรียกว่าเหงานะครับอืมเสร็จโจแน่เอาเซเปลี่ยนตัวเลยอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> มา <laughs> โอ้ยจิกเราเลย เกือบบาดเจ็บ ต้องเรียกว่าเกือบบาดเจ็บนะเปลี่ยนตัวมาเหมือนกัน โอเคแล้วก็ ถีบมันไปทีหนึ่ง โอ้โหไม่ถีบด้วยฟาดห่างนะครับเอาเซ <laughs> เลือดต้องสองพันเจ็ด <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้ โอ้ยตัวนี้โหจากลีกที่แล้วนะผมไม่ได้นะ เอามาเอาเอาเอามาโชว์อีกแล้วเอามาโชว์อีกแล้ว <laughs> เรียกว่าเอามาโชว์อีกแล้วนะผมก็จะเปลี่ยนตัวเป็น ก็เปลี่ยนตัวนี้แหละโอเคเฮ้ยเปลี่ยนผิดนะต้องเปลี่ยนเป็นตัวกลางสิลืมไปเลยนะเนี่ย เก็บไว้สองดีกว่า <laughs> เอาซิมันจะทำยังไงนะครับ เปลี่ยนตัวชัวร์ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนว่าโหจิตใจมั่นคง ผูกพันรักใหม่ <laughs> โอเค โจมตีสองนะมันเหลือไว้หนึ่งนะผมจะโจมตีมันใครมันส่งอะไรปิ๊ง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 หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วเก็บไว้สอง ตายซะอย่าอยู่เลย โอ้โหเลือดฉันขนาดนี้ ฉันไม่เคยกลัวพวกนายเลยจะบอกให้มาเลย คือตัวนี้มีมีแสงออกด้วยอ่ะ <laughs> สีฟ้านะครับเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ถึงว่าเชียวทำไมมันโหดเหลือเกินปกติตัวผมมันไม่โหดขนาดนี้นะครับอืม อ่ะไม่มีแล้วนะครับ stack <laughs> ไม่เอาชอบหน้าเขียวหน้าเขียวออกมา หน้าเขียวออกมาเอาชุบ โชว์ลีลาหน่อยลูก ไปไปสองทีพอแล้วก็นี่ จัดการมันถีบหน้าไม่ถีบไว้ฟาดห่างไว้วันนี้ออกมาฟาดห่างอย่างเดียวเลยนะครับอืม <laughs> โอ้ยเราก็เหลือ stack ให้มัสโตดอนได้ใช้ไม่ตายนะมาเลยทีเล็กเจนสองฉันไม่กลัวนายหรอก ต้องกัดสุดตัวเพราะเลือดเยอะมากไม่ตายอ่ะคิดดู งั้น โชว์ไม่ตายไปเลยลูก <laughs> จัดการทีเล็กซะ จิกมัน กระโดดเข้าไปโอ้โหควรเจเจควร เลือดมันเยอะจัดๆขนาดกินเนื้อยังเอาไม่ลงนะครับอืมกระเด็นโอ้โหทีเล็กยังล้มโอเคชนะแล้วส่งกลับมา <laughs> อ่าและแล้วการ์ดเวโลซิแรปเตอร์ gen สองก็เป็นของผมแล้วนะครับฮู้กรี๊ดกันหน่อยวู้ฮ่าฮ่าปัด จ้าโอ้โหนี่ไงสิ่งที่อยากได้หนึ่งร้อยโอเค เวโลซิแรปเตอร์ gen สองวู้ฮู้ จริงผมก็มีแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็อยากให้เป็นเลเวลสุดท้ายนะครับอืมอ่ะ ลีกก็จะระเบิดขึ้นอีก อีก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 สองชั่วโมงกับสามสิบเจ็ดนาทีนะครับก็คือเวลาสองทุ่มตรงนะครับอย่าลืมเข้าไปตีกันนะผมคิดว่าไดโนเสาร์ผมคงจะฟื้นไม่ทันนะครับแต่ว่า ก็คงพอได้ได้เล่นบ้างอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะยังไงผมก็จะมาตีโชว์ให้ดูกันแล้วกัน <laughs> แต่ตอนนี้ก็เออคงต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวพอสมควรแล้วนะเออถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะตีเลกนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>